พี่น้องที่รักวันนี้พ่อ ย้ายที่เทศ พอระบบกล้องของเราเสียก็เลยต้องใช้เป็นโทรศัพท์แทน เพื่อจะได้ไม่เป็นภาระแก่ผู้ที่ถ่ายทอดมากเกินไป พี่น้องครับ พระวาจาของพระเจ้าสำหรับเราในวันอาทิตย์นี้ พระวาจาของพระที่เตือนใจเรา ในวันนี้ น่าจะมีพลังที่สุดแล้ว เรามีคุณธรรมหรือฤทธิกุศล3ประการ ฤทธิกุศลที่เรามีหรือเราเรียกว่าพระหรรษทานศักดิ์สิทธิกร3ประการ คือความเชื่อ ความรักและความหวัง แต่ที่ยิ่งใหญ่กว่าหมดคือความรักนักบุญเปาโลบอก ความรักเป็นบัญญัติสูงสุดสำหรับเราคริสตชน ถ้ามีความรัก อะไรก็สวยงามจริงหรือไม่ คนที่เริ่มมีความรักใบหน้าก็ยังเปล่งปลั่ง มองโลกสวยไปหมด พี่น้องที่รัก พ่อเคยได้ยิน พี่น้องสองคนเขาคุยกัน น้องสาวบอกพี่มองดวงจันทร์สิทำไมสวยขนาดนี้ พี่สาวก็มองแล้วก็บอกว่าเมื่อวานมันก็เป็นแบบนี้ พี่น้องที่รักครับความรู้สึกของเราในความสัมพันธ์กับธรรมชาติ ทำให้เรารู้สึกถึงความสวยงาม และถ้าเรามีความสัมพันธ์กับพระเจ้า ซึ่งเป็นองค์ความงามและองค์ความดีชีวิตเราคริสตชนพึงเป็นเช่นไร พระวาจาของพระเจ้าในวันนี้ เราได้ยินจากบทอ่านแรก จากประกาศกซึ่งเตือนเราจากหนังสืออพยพ ที่บอกกับเราว่า ท่านต้องไม่ข่มเหงหรือรังแกคนต่างชาติ เพราะท่านทั้งหลายก็เคยเป็นคนต่างชาติ ท่านต้องไม่ข่มเหงหญิงม่ายลูกกำพร้า ชีวิตจะมีแต่ความดีและดูเหมือนว่าหนังสืออพยพเตือนเรา เตือนประชากรของพระเจ้าว่าการกระทำที่อยุติธรรมโดยเฉพาะต่อบรรดาผู้ยากไร้ชายขอบเป็นสิ่งที่พระเจ้าไม่ทรงพอพระทัย และไม่สามารถจะระงับความโกรธของพระเจ้านี่เป็นภาษาวรรณกรรมของพระคัมภีร์ การที่เรากระทำต่อเพื่อนพี่น้องโดยเฉพาะบรรดาผู้ยากไร้ และเราได้ยินชัดเจนถึงขนาดที่ว่า ถ้าท่าน ยึดเสื้อคลุมของเพื่อนพี่น้องไว้ คืนให้เขาก่อนที่ตะวันจะตก เพราะในแผ่นดินทะเลทรายเสื้อคลุมไม่มีในเวลากลางคืนสำหรับคนยากจนมันหมายถึงความหนาวปางตาย เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับชีวิต และเราได้ยินเสียงจากพระวาจาที่เตือนเรา ให้เป็นผู้ที่มีความเมตตา พี่น้องที่รักครับความเมตตาความรักพระหฤทัยสถาน3ประการสูงสุดคือความรักและวันนี้ความรักนั้น พระเยซูเจ้าสรุปว่านี่เป็นบัญญัติสูงสุดของเรา เป็นบัญญัติของชีวิตคริสตชน แปลกฟาริสีธรรมาจารย์ นักกฎหมายถามพระเยซู บัญญัติข้อไหนสำคัญที่สุด พี่น้องที่รักถ้ามีผู้พิพากษาเดินมาหาเราแล้วบอกว่าพอจะรู้ไหมว่า กฎหมายข้อใดที่สำคัญที่สุดสำหรับคงเป็นเรื่องแปลกจริงๆที่คนที่อยู่ในฐานะที่ควรจะมีความรู้ถึงบัญญัติโดยเฉพาะบรรดานักกฎหมายของชาวยิว กลับถามพระเยซู เขาไม่รู้หรือ ว่าชีวิตที่จริงนั้นความรู้ต่อบัญญัติของพระเจ้าโดยเฉพาะบัญญัติแห่งความรัก เป็นความสวยงามและเป็นความรักที่ลึกซึ้ง เข้าใจ และเปี่ยมด้วยความสุขสำหรับคนที่ถือบัญญัตินั้น เขาถามพระเยซูพระอาจารย์บัญญัติข้อไหนสำคัญที่สุด สำหรับประชากรของพระเจ้าอิสราเอลในพันธสัญญาเดิมบัญญัติ10ประการแน่นอน แต่เขาขยายเป็นบัญญัติต่างๆเป็นกฎเกณฑ์มากมายไปจนถึง600กว่าข้อ613ข้อ มีกฎเกณฑ์เยอะแยะไปหมด กฎเกณฑ์ในการล้างมือกฎเกณฑ์ในการไปร่วมงานศพกลับมาต้องชำระล้างร่างกายกฎเกณฑ์สารพัดแม้กระทั่งเรื่องอาหารมากมาย อาหารแบบไหนทานได้แบบไหนทานไม่ได้ ชาวยิวถ้าจะทานปลา ปลาต้องมีครีบและมีเกล็ด ถ้ามีแต่ครีบไม่มีเกล็ดประเภทปลาไหลปลาดุกทานไม่ได้ เพราะเป็นมลทิน ต้องมีทั้งครีบและมีเกล็ดถ้าเป็นสัตว์บกจะต้องรับประทานสัตว์ที่เคี้ยวเอื้อง ถ้าเป็นสัตว์ใหญ่และเท้าต้องเป็นกีบ หมูเท้าเป็นกีบแต่ไม่เคี้ยวเอื้องดังนั้นทานไม่ได้ มีกฎเกณฑ์หยุมหยิมมากมาย เขาถามพระเยซูเจ้าว่าบัญญัติข้อไหนสำคัญที่สุด พระเจ้าตอบ บัญญัติสูงสุดคือรักพระเจ้าสุดดวงใจ และรักเพื่อนมนุษย์ ในการเจริญชีวิตสำหรับเราเรามีสองมิติ vertical คือมิติที่สูงขึ้นไปข้างบนแนวตรงจากบนลงล่างและแนวระนาบ horizon vertical คือเรากับพระเจ้า ถ้าเรามีความสัมพันธ์อันดี ถ้าเรารักพระเจ้า เราต้องรักเพื่อนพี่น้องของเรา นักบุญยอห์นเขียนไว้ในบทจดหมาย ผู้ที่บอกว่ารักพระเจ้าแต่ไม่รักพี่น้องเขาโกหก พี่น้องชีวิตคริสตชนเป็นชีวิตที่มีความสุขเพราะคนที่มีความรักมีความสุข คนเราเวลาที่เรามีความสุขเนาะคนเราเวลาที่เรากอดเด็กๆกอดกันแม้กระทั่งปู่ย่าตายายอากง เวลาที่กอดหลานๆบ่อยครั้งพอกอดแล้วก็หลับตามันมีความสุข จนสายตานั้นบอกไม่ได้ว่าความสุขขนาดไหนเพราะหลับตาคือจินตนาการที่ยิ่งใหญ่ เราไปเที่ยวทะเลทะเลสวยมากเราวิ่งออกไปชายทะเลกางแขนและหลับตา ตลก ทะเลทางด้าน physical หรือร่างกายกายภาพ แต่มันเป็นความสุขที่ลึกซึ้งในการที่เราแม้แต่พ่อเทศพ่อยังเผลอหลับตาอยู่ตลอด แสดงว่าสงสัยพ่อก็จะมีความสุขเวลาเทศเหมือนกัน พี่น้องที่เป็นอะไรที่เรามีความสุขดังนั้นพ่อการันตีอย่างหนึ่งนะพ่อไม่รู้พ่อไม่เคยตาย แต่พ่อคิดว่าเมื่อเราหลับตาลงจากโลกนี้เราน่าจะมีความสุขนิรันดร ขณะกลางคืนถ้านอนหลับตาได้อย่างสนิทเรายังมีความสุขเลย มีแต่คนที่อิจฉาริษยาที่ตาร้อนมักนอนไม่หลับ ดังนั้นในเวลาสุดท้ายของชีวิตเมื่อเราหลับตาลงจากโลกนี้น่าจะเป็นเวลาของความสุขนิรันดรเช่นกันอันนี้พ่อพูดโดยอนุมาน ไว้ตายแล้วจะมาบอกก็ได้ เพราะพ่อก็ไม่เคยตาย แต่เรายังบอกว่าเป็นการพักผ่อนในสันติสุข พี่น้องที่รักความรักต่อพระเจ้า และความรักต่อเพื่อนพี่น้องไม่หยุมหยิม และไม่เยอะ ชีวิตคริสตชนได้โปรดอย่าเยอะ มาวัดมาร่วมกิจกรรมมามิสซาอย่าเยอะได้ไหม อะไรก็เยอะไปหมด นั่นแปลว่าเราพะวงอยู่กับตัวเรา เยอะไปหมดคนนั้นต้องแบบนั้นคนนั้นต้องแบบนี้ในชีวิตในครอบครัวอย่าเยอะอย่าเยอะ ชีวิตที่ไม่เยอะคือชีวิตที่สงบสุภาพมีความสุข พี่น้องที่รักรักพระเจ้าสุดดวงใจ ในแนวตั้งแบบนี้ขึ้นไปหาพระเจ้าตามองดูไม่ใช่ดวงดาวลูก มองดูพระเจ้าสูงสุด และเท้ายืนเคียงข้างเพื่อนมนุษย์ นั่นคือความสุข ไม่ใช่เหยียบย่ำเพื่อนมนุษย์ แล้วมองดูท้องฟ้า พี่น้องที่รักนี่คือชีวิตจริงของเราในมิติสัมพันธ์กับพระเจ้าและในมิติสัมพันธ์กับเพื่อนมนุษย์ เพื่อนมนุษย์ที่เคียงข้าง คือเพื่อนพี่น้องของเรา นี่คือบัญญัติที่ซิมเพิลมากถ้าเรามีความรักเรียบง่ายมากถ้าเรามีความรักต่อเพื่อนพี่น้อง เราจะมีความสุขในการที่เราจะบอกว่าพระเจ้ารักเรา และเรารักพระเจ้า ชีวิตคริสตชนเป็นชีวิตที่ไม่เยอะหรอก ดังนั้นสังเกตบรรดาคนที่บรรลุธรรม เขาจะละทิ้งทุกอย่างและไปอยู่อย่างเรียบง่าย นักปราชญ์กรีกบางคนที่ค้นพบสัจธรรมไม่ไปอยู่ไหนเลยนอกจากไปนอนอยู่ในโอ่งใบเดียว ไม่ไปไหนแล้วบ้านช่องก็ไม่ต้องการ เพราะเขามีความสุขในสัจธรรม พี่น้องที่รัก สัจธรรมของเราสิ่งที่เราได้รับจากพระเจ้าพระหรรษทานของเราคือพระเยซู ความรัก ความเชื่อความหวัง ดังนั้นพ่ออยากให้เรามีความสุขในการเป็นคริสตชนวันนี้บทจดหมายที่บุญเปาโล ถึงชาวเทสโลนิกาซึ่งเคยเป็นคนต่างชาติไม่รู้จักพระเจ้าแต่เปาโลดีใจและขอบคุณพระเจ้าที่พวกเขาในที่สุดได้รับความเชื่อด้วยความรัก กลายเป็นคนที่มีความสุข ดังนั้นพระวาจาของพระเจ้าวันนี้เตือนเราให้เราเป็นคนที่ถ้าเป็นเหมือนพระแม่มารีวันนี้เป็นอาทิตย์สุดท้ายของเดือนแม่พระ พระแม่มารีเป็นตัวอย่าง ความถ่อมตนความอ่อนโยน มารดาน่ารักยิ่ง จบเดือนแม่พระแล้วลูก เป็นคนน่ารักยิ่งเถอะ เป็นคนน่ารักมากๆเพราะเรามีพระเจ้าประทับอยู่กับเรา ไม่ใช่แค่อุดมการณ์ศาสนาคริสต์ไม่ใช่ปรัชญาชั้นสูง ความรักไม่ใช่ปรัชญาชั้นสูง ไม่ใช่ความคิดที่สูงส่งหรือความเลอเลิศเหนือกว่าใคร แต่ศาสนาคริสต์คือการที่เรามีพระเจ้าสูงส่ง ลงมาประทับในชีวิตเรา และเราจะยกตัวขึ้นได้อย่างไรจะลุกดาวดูถูกคนอื่นมองด้วยสายตาที่ดูถูกเหยียดหยามนั่นไม่ใช่คริสตชน ไม่มีวันเป็นคริสตชน ถ้าเรารู้สึกว่าเราเหนือกว่าคนอื่น เพราะพระเจ้าสูงสุดถ่อมองค์ลงมาประทับในเรานี่แหละคือชีวิตของเราในความสัมพันธ์กับพระเจ้าแม่พระได้ชื่อว่ามารดาน่ารักยิ่ง มารดาน่าพิศวง ทำไมเราไม่ทำให้คนรอบข้างเราสังคมเราพิศวงเมื่อเจอเรา ไม่ใช่ตกผวาเพราะเจอเรา แต่พิศวงในความดีในความรักในความเมตตา พี่น้องที่รักครับชีวิตของเราเรากำลังจบเดือนแม่พระมีจดหมายพ่อทิ้งกระดาษไว้ข้างหน้าวางไว้ไม่ใช่ทิ้งมีปากกาไว้ให้ด้วยพี่น้องเขียนจดหมายสรรเสริญขอบคุณเขียนจดหมายถึงแม่พระเมื่อวันตอนจบมิสาค่ำก็เห็นพี่น้องนั่งลงเขียนและเอามาใส่ พี่น้องที่รักเราปรารถนาต่อพระเจ้า เราปรารถนาความรักแบบพระแม่มารี เพราะอยากให้ชุมชนวัดของเราวัดเซนต์จอห์นซึ่งเป็นบ้านของศิษย์ที่ทรงรักและศิษย์ที่ทรงรักรับพระนางมารีพระมารดาไปอยู่ในบ้านของตนชีวิตเราคริสตชนน่าจะมีแต่ความรักความรัก ความรักของเราคือความเมตตาความรักเกิดผลเป็นอะไรบ้าง ตามผลของพระจิตเลยความรักย่อมนำมาซึ่งความชื่นชม ชมกันเยอะๆอย่ากรนด่ากันเลยอย่าตำหนิติเตียนกันเลยความรักความชื่นชมความสงบ ความอดทน ความเมตตาความใจดี ความซื่อสัตย์ความอ่อนโยน และการรู้จักควบคุมตนเอง นี่คือผลของพระจิตเจ้า แม่พระเป็นภาชนะรองรับพระจิตชีวิตเราได้รับพระจิตเจ้าในศีลล้างบาปในศีลกำลังและเราได้รับองค์พระจิตเจ้าเสมอในชีวิตประจำวันของเรา ขอบัญญัติแห่งความรักของพระเจ้าทำให้เราสัมพันธ์อันดีกับพระเจ้าและสัมพันธ์อันดีกับพี่น้องเถิดนักบุญออกัสตินเขียนไว้ท่านไตร่ตรองพระวาจาตอนนี้ในพระวรสารออกัสตินเขียนว่าจงมีความรักเถิดแล้วจะทำอะไรก็ทำไป คนที่มีความรักไม่ทำไม่ดีหรอก นักบุญออกัสตินบอกว่าถ้าจะโกรธขอให้โกรธเพราะรัก ถ้าไม่โกรธก็เพราะรักเช่นกัน ถ้าจะลงโทษคนอื่นลงโทษเพราะรัก ถ้าจะไม่ลงโทษก็ไม่ลงโทษเพราะรักเช่นกัน ออกัสตินบอกว่าถ้ารากเหง้าของความรักอย่างลึกในจิตวิญญาณ ผลที่เกิดในชีวิตเราไม่เป็นอะไรอื่นไม่ได้นอกจากความดีและความรัก ดังพี่น้องที่รักครับในกฤษฎีกาสมัชชาเขียนไว้ขอให้ความเชื่ออย่างรากลึกในจิตวิญญาณของเรา ขอพี่น้องมีความสุขในความรักของพระเจ้าและเราจะเป็นเหมือนพระแม่มารี เป็นคนที่มีสันติสุขมีความรักเต็มเปี่ยมคิดดีและปรารถนาดีเสมอเพราะพระเจ้าอยู่กับเรา ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องที่รักทุกท่าน อาเมน